อ่ามาอีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านกาแฟ ปากพนังคาเฟ่นะครับ ซึ่งจะเป็นร้านกาแฟของรสชาติแบบปากพนังเราจะดูเป็นว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เป็นอาคารตึก สีขาวนะครับ เป็นโปร่งๆแล้วก็มีกระจกอย่างเงี้ยครับ ทางเข้าเดี๋ยวคุณตีเล็กจะพาเข้าไป
เดี๋ยวเราพาไป
ชมบริเวณด้านในนะครับผมอ่าเชิญเลยตามมาเลยครับ
หนึ่งเมนู
บรรยากาศค่อนข้าง สะอาดสะอ้านเลยนะครับขาวนี่เราเคาน์เตอร์อยู่ทางนี้คุณตีเล็กเคยไปสั่งเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับ วันนี้คุณตีเล็กจะสั่งมอคค่าเย็นนะครับ หวานน้อยนะครับใช่ไหมคุณตี นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไปของร้านนะครับ ก็จะโปร่งๆหน่อยนึงนะครับ จะมี บาร์นะฮะให้นั่งเป็นแถวอยู่ทางฝั่งนี้ คุณตีเล็กบอกว่าอยากอยากให้มาถ่ายช่วงทำกาแฟ นะครับเมนูก็จะอยู่บริเวณด้านหลังอย่างเงี้ยครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ราคาก็ กลางๆนะครับ มีการตกแต่งด้วยโคมไฟแบบนี้นะครับ ตามสมัยนิยม ของร้านคาเฟ่ในสมัยนี้นะครับผม อ่าสำหรับคนที่ต้องการอ่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของปีใหม่คริสต์มาสที่ผ่านมาก็จะมี ต้นคริสต์มาสประดับประดาตรงนี้ผมว่ามุมนี้สวยดีนะพี่ตีคุณตีมาดูมุมนี้ดีสวยปะ ดู relax ดีเนาะ อ่าพื้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้อารมณ์ แบบชิโนโปรตุกีสนิดนึง
มาอีกมุมหนึ่ง มุมนี้จะสวยมาก
เนี่ยผมชอบตรงนี้
เรามาดูลิงกันดูลิง
อ๋อมะพร้าวใช่ไหมอ่า เนี่ยเป็นลิงทำจากมะพร้าว นะครับ
มีเพื่อนมันด้วย
หลายตัวเลยทีเดียวเนี่ยบาร์ตรงนี้ครับมานั่งได้ นะครับบริบรรยากาศก็จะโปร่งๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับผม บริเวณหน้าก็จะมีน้ำตกนะครับเออเนี่ย ก็ผ่อนคลายดีนะฮะมาดูเรามาดูตู้กาแฟไอ้เค้กเบเกอรี่กันดีกว่านะครับ เห็นไหมฮะเกือบทุกร้านเลยบริเวณที่ละแวกนี้ก็จะมี ตัวยืนก็คือบานอฟฟี่ของโปรดของผมนะครับอันนี้จะมี lemon cake lemon cake น่ากินมากครับคุณผู้ชมมาดูนะฮะ นี่นี่ มากเลยนี่ก็จะเป็นคุกกี้เป็นชิ้นๆสามารถสั่งกลับบ้านได้นะครับนี่นี่นี่เนื่องจากว่าเป็นร้านคาเฟ่ของปากพนังนะครับ
กี้
ก็จะไม่ลืมที่จะมีนี่ด้วยครับผม <laughs> น้ำปลาหวาน
มีแย่งซีน
อ่าครับผม โอเคนะครับร้านนี้ขายทุกอย่างเลยนะครับ บาริสต้ากำลังกาแฟให้เราอยู่นะครับ เราสั่งเป็นมอคค่าเย็นหวานน้อยใช่ไหม โอเค เราไม่อยากรบกวนลูกค้าท่านอื่นเลยนะครับยังไงขอปิดแค่นี้ก่อน
ขอคาปูเย็นอีกแก้วหวานน้อย
ได้
เอ้ยหวานปกติ
ก่อนปกตินะคะ
เครื่องนี้แพงมากไหมครับ
ก็อันนี้ก็อยู่
หลักแสน
ครับประมาณแสนปลายๆครับเพราะว่า
ใช่ไหม ข้อดีจุดดีจุดเด่นของของรุ่นนี้คือยังไงฮะ มันควบคุมได้ดีกว่าใช่ไหม
ก็มันใช้ ใช่ครับใช้งานสะดวกนะครับ
อ๋อครับผมอันนี้เขาถือว่าเขาเรียกว่าเป็นกี่หัวยังไงครับเนี่ยสามหัวปะ
ใช่ สามหัวใช่ครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบสามหัวซึ่งจะใช้สำหรับร้านใหญ่ๆเพราะบางทีลูกค้าเยอะเนี่ยหัวเดียวมันจะไม่ทัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคิวก็จะยาวลูกค้าก็จะอารมณ์เสียทำให้ไม่พอใจได้ร้านนี้เขาลงทุนมาก
อยู่ที่แรงดันน้ำด้วย
อันนี้ใช้แรงดันน้ำ
ใช่ค่ะแบบว่าความร้อนอะไรอย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบาริสต้าของเราจะที่นี่นะนี่ที่ที่กากกาแฟจะอยู่ตรงนี้ นะโอเค นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องทำกาแฟมีความสำคัญมากถ้าคุณภาพดีมันจะทำให้มีส่วนทำให้รสชาติของกาแฟที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปด้วย จริงๆนะ จริง มาเจอกันแล้วนะครับอีกครั้งในร้านกาแฟวันนี้ทางช่องของ TeelekChannel ของเรานะครับได้มาพามาที่ร้านกาแฟย่านชัยพฤกษ์ชื่อว่าร้านกาแฟปากพนังถ้าผมจำไม่ผิดปากพนังเนี่ยเป็นชื่อของอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ คาดว่าเจ้าของน่าจะเป็นคนนครหรือเปล่าไม่รู้อ่ะมาพบกับน้องบาริสต้าที่ดูแลร้านนี้เลยเนาะแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรครับ
ค่ะก็ชื่อแพรนะคะส่วนนี้ชื่อปาล์มค่ะ
น้องแพรกับน้องปลา
ใช่ปาล์มค่ะปาล์ม
อ่า ฮะ
ปาล์มค่ะ
อ๋อน้องแพรกับน้องปาล์ม
ค่ะ
ครับ อ่ะแพรร้านเราเปิดนานหรือยังชื่อร้านปากพนังเหรอเพราะว่าทำไมถึงตั้งชื่อปากพนังครับ
ใช่ค่ะชื่อปากพนังค่ะ ชื่อปากพนังเพราะว่าตอนแรกค่ะมีร้านข้าว
อ๋อที่อยู่ติดกันใช่ไหม
แล้วทีนี้ ใช่ค่ะเป็นร้านของคุณแม่
ที่พี่ที่เราไปเยี่ยมพี่ไปเยี่ยมชมพี่ไปทานมาแล้วเมื่อกี้อร่อยมากจริงๆนะแล้วก็แล้วเปิดนานหรือยังครับกี่เดือนแล้ว
เปิดได้สองเดือนแล้วค่ะสองเดือนค่ะ
สองเดือนแล้ว เป็นไงบ้างลูกค้าช่วงโควิดช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็มีนะคะพี่เรื่อยๆค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับเท่าก่อนโควิดใช่
อ๋อ เยอะมาก แล้วเมนูกาแฟของเราก็คือมีเมนูอะไรที่จะ recommend หรือว่าเป็น signature ของร้านของเราบ้างครับ
ตอนนี้เมนูจะเป็นทั่วไปค่ะแต่ว่าที่ขายดีเลยก็จะเป็นพวกอเมริกาโน่กับเอสเปรสโซ่ค่ะเพราะว่ามันมันเข้ม
อ๋ออเมริกาโน่เอสเปรสโซ่
ใช่ค่ะเข้มกาแฟจะเข้มตามชื่อร้านเลยค่ะปากพนัง
ครับผม
ใช่
ครับผมแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแนะนำร้านเอาโปรโมทร้านได้เลยนะครับ
ก็ร้านของเรานะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะเปิดทุกวันเปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันเลย
อืม
เข้ามาได้เลย
ได้
ดีครับ
แนะนำนิดนึงตรงนี้ก็คือเส้นชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์ป่ะ
ใช่ค่ะถนนชัยพฤกษ์ค่ะ
เข้ามาถ้าเกิดเราลูกค้ามายังไงมีมีแนะนำเส้นทางให้หน่อยได้ไหม
ก็ ถ้ามาก็คือเข้ามาทางถนนชัยพฤกษ์นะคะเข้าซอยวัดสะพานสูงค่ะมาตามทางเลยร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะติดกับร้านข้าวเลย
อ๋อโอเคยังไงก็มากันได้นะครับสำหรับร้านกาแฟเมื่อสักครู่นี้ผมสั่งไปแล้วก็คืออันนี้ของผมเอามอคค่าเย็นเป็นเมนูโปรดของผมเดี๋ยวยังไงมาลองทักอ่ามาลองดื่มกันนะครับเดี๋ยวจะพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีขอบคุณมากนะครับ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
อ่า